สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าจะพามาดูมะเขือเทศค่ะ มีต้นเดียวนี่แหละค่ะ ย่าจ๋าไม่ได้ปลูกนะคะ แต่ว่ามันขึ้นในล้อยางแปลงสลัดด้านหน้าบ้านย่าจ๋านะคะ เขาขึ้นมา แล้วย่าจ๋าก็เลยเอามายะพอตัดผักสลัดหมดเสร็จย่าจ๋าเคลียร์แปลงผักย่าจ๋าก็เลยย้ายย้ายต้นมะเขือเทศเนี่ยค่ะ ลงมาใส่กระถาง กระถางของย่าจ๋าก็คือกระถางขนาดน่าจะสิบนิ้วนะคะ แล้วก็เอา เอาดินผสมปรุงปลูกของย่าจ๋าเนี่ยค่ะ ลงไปแล้วก็ตักต้นมะเขือเทศออกมาทั้งต้นเลย แล้วก็ยกมาใส่กระถางนะคะ แล้วก็เอาดินที่ย่าจ๋าปรุงน่ะใส่เติมลงไป อันนี้ก็ได้เวลาเติมปุ๋ยให้เขาบ้างแล้วย่าจ๋าก็เติมไปครั้งหนึ่งแล้วค่ะ เนี่ยวันนั้นก็เดินกบไปแต่ว่าต้องเติมอีกหน่อยแล้วค่ะ เพราะว่าเขาติดลูกนะคะย่าจ๋านับดูนะคะ ยี่สิบสองลูก นี่ค่ะ ก็ถือว่าโอเคนะคะย่าจ๋าก็ได้กินมะเขือเทศปลอดสารนะคะ ลูกนี้สุกแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะได้เวลาเก็บกินแล้ว แล้วอันนี้ไม่รู้ว่า เขาเป็นอะไรนะคะ เนี่ยมันจะเน่าตรงตรงก้นดำๆ มันจะเป็นดำๆนะคะ น่าจะเน่า ไม่เป็นไรค่ะ ลูกเดียว อีกลูกอื่นก็โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ไม่โตมากนะคะ ไม่รู้มะเขือเทศพันธุ์อะไรนะคะ เขาเกิดแล้วเราจะจ๋าเสียดายเนาะ ย่าจ๋าก็เลย ย่าจ๋าเสียดายก้าผักอยู่แล้วล่ะค่ะ มัน <laughs> เป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็ไม่ค่อยทิ้งก้าผักอยู่แล้วเจอก้าผัก ย่าจ๋าก็จะตักออกมาปลูกในกระถางนะคะ อันนี้มะเขือเทศก็ตักออกมาก็ได้กิน ลูกนะคะ ยี่สิบสองลูก นับดูใหม่ก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ลูกด้วยซ้ำค่ะ ตอนแรกนับได้ยี่สิบสอง นับอีกทีได้ยี่สิบสี่ เอ๊ะ มันยังไง <laughs> นับเกินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ก็ได้จ๋าก็พอใจค่ะ ก็อันนี้ก็ไม่รู้ติดหรือเปล่านะคะ ก็ไม่เป็นไร เขาเกิดมาให้เรากินแค่ไหนก็แค่นั้นค่ะ เราไม่ซีเรียสอยู่แล้ว ได้ได้กินมะเขือเทศ อันนี้ย่าจ๋าว่าจะ จะเอากินสดเลยค่ะ มะเขือเทศไม่ใช่กินสดย่าจ๋าจะทำน้ำปั่นกินหรือว่าจะทำอะไรกิน นี่แหละ เอาผัดเอาอะไรนี่แหละค่ะ ทำกับข้าวเรานี่แหละ ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าพาปลูกก็มาพาดูต้นมะเขือเทศบ้านย่าจ๋านะคะ ต้นมะเขือเทศ อันนี้จะลูกใหญ่หน่อยนะคะ อยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะ สามลูกนะคะ สามลูกนะคะ ให้ลูกจะโตหน่อย อันนี้ก็โตนะคะ แต่ที่สุกแล้วนี่ก็ไม่ค่อยโตนะคะ เดี๋ยวยายจ๋าค่อยเก็บเนาะ ย่าจ๋ายังไม่กินวันนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็พามาดูแค่นี้นะคะ พาชมต้นมะเขือเทศ อินทรีย์ของเรานะคะย่าจ๋ามีต้นเดียวค่ะย่าจ๋าว่าจะปลูกเพิ่มไม่มีที่วางนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ